มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์แบบอธิบาย ที่ละเอียด มีคุณผู้ฟัง เขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นติชมมาที่สำคัญก็คือว่าขอรับบทอธิบายพระคัมภีร์ เล่มต่างๆที่เราได้ศึกษาผ่านไป ตอนนี้ก็ศึกษาพระธรรมมาลาคีอยู่ หลายท่านก็สนใจพระธรรมมาลาคีเป็นเล่มสุดท้ายในภาคพันธสัญญาเดิม เนื้อหาหลักก็คือการเสด็จมาของพระเมสสิยา ตอนที่แล้วเป็นบทที่สองข้อสิบหก เราจะมาดูกันข้อสิบเจ็ดในวันนี้ คุณผู้ฟังครับตอนที่แล้วศึกษาพระธรรมมาลาคีบทที่สองถึงข้อสิบหกที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของการแต่งงาน เริ่มตั้งแต่ จุดประสงค์แรกของสถาบันครอบครัว แล้วก็อธิบายมาถึงสมัยของท่านมาลาคี แล้วก็มาถึง พระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เกี่ยวกับการแต่งงานการหย่าร้าง กับ เราก็ศึกษากันไป บทที่สองนี้ยังเหลือข้อสุดท้ายนะครับข้อสิบเจ็ด ท่านที่มีพระคัมภีร์ก็เปิด มาลาคีบทที่สองข้อสิบเจ็ดข้อสุดท้าย บอกว่า เจ้าได้กระทำให้พระเจ้าอ่อนระอาพระทัยด้วยคำพูดของเจ้า เจ้ายังจะกล่าวว่าเราทั้งหลายกระทำให้พระองค์อ่อนอ่อนพระทัยสถานใด ก็ด้วยกล่าวว่าทุกคนนี้ที่กระทำความชั่วก็เป็นคนดีในสายพระเนตรพระเจ้า และพระองค์ทรงทอพระทัยพอพระทัยคนเหล่านั้น หรือโดยถามว่าพระเจ้าแห่งความยุติธรรมอยู่ที่ไหน วลีที่ว่าเจ้าได้กระทำให้พระเจ้าอ่อนระอาพระทัยด้วยคำพูดของเจ้า พระเจ้าก็ตรัสว่า เราเบื่อคำอธิษฐานยืดยาวและดูเคร่งขรึมเคร่งครัดของเจ้า เราเบื่อคำพยานของเจ้า เจ้าทำให้เราอ่อนระอาจริงๆในบทแรก พวกยิวได้พูดถึงการรับใช้พระเจ้าว่านะพวกเขาอ่อนระอาที่ต้องทำเช่นนั้น พระเจ้าก็ตรัสว่าเจ้าทำให้เราเบื่อโดยการรับใช้ที่น่าซื่อใจคดของเจ้า เจ้ายังจะบอกว่าเราทั้งหลายก็ทำให้พระองค์อ่อนพระทัยสถานใด เราเห็นว่านะครับ คนเหล่านี้แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ พวกเขาไม่พอใจที่พระเจ้าตรัสเช่นนี้กับพวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่า ตนทำผิดทำบาป หรือ ปิดเอาไว้ ถามว่าเราทั้งหลายก็ทำให้พระองค์เนี่ยอ่อนพระทัยสถานใด นี่เป็นคำถามเหน็บแนมคำถามที่ห้าซึ่งประชาชนถามพระเจ้าถึงข้อกล่าวหาว่าพวกเขาแกล้งทำเป็นนมัสการพระเจ้า พวกเขาค้านกับพระเจ้าอย่าง ท่าทียิงยโสแล้วก็หยาบคายว่าเราทั้งหลายก็ทำให้พระองค์อ่อนพระทัยสถานใด พระเจ้ามีคำตอบสำหรับพวกเขา พระองค์ตรัสตรงๆกับพวกเขาว่า ก็ด้วยกล่าวว่าทุกคนที่กระทำความชั่วก็เป็นคนดีในสายพระเนตรพระเจ้า และพระองค์ทรงพอพระทัยคนเหล่านั้น หรือโดยถามว่าพระเจ้าแห่งความยุติธรรมอยู่ที่ไหน พวกเขากล่าวหาพระเจ้ากล่าวหาลักษณะของพระเจ้าด้วย คุณผู้ฟังครับ ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบอกถึงปัญหาเดียวกันนี้ ผู้เขียนเห็นคนที่ทำชั่วแล้วก็รอดตัวไปได้ นะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้าเลย แต่พวกเขา เป็นคนที่ดูเหมือนเจริญรุ่งเรืองที่สุด ผู้เขียนก็เขียนว่าแต่ข้าพเจ้าเล่าเท้าของข้าพเจ้าเกือบจะสะดุดย่างเท้าของข้าพเจ้าหมิ่นพลาดเต็มทีแล้ว เพราะข้าพเจ้าริษยาคนจองหองเมื่อข้าพเจ้าเห็นความเจริญรุ่งเรืองของคนอธรรม จากพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อสองข้อสาม ผู้เขียนก็มองไปเห็นคนพาลร่ำรวยมากขึ้น คนชั่วได้ดี ในขณะที่คนยากจนก็จนลงเรื่อยๆ และธรรมิกชนก็ลำบาก นะครับถูกคนกดขี่เอารัดเอาเปรียบไม่เจริญก้าวหน้า คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นปรัชญาที่เกิดขึ้นบ่อยมากในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ผู้คนก็บอกว่า ข้าพเจ้าเป็นคนที่บาปหนาแต่ยังเจริญรุ่งเรือง พวกเขาไม่เห็นมีปัญหาอย่างที่ข้ามี แต่ข้าพเจ้าพยายามจะรับใช้พระเจ้า ทำไมพระเจ้าให้เกิดเรื่องไม่ดีอย่างนี้ พวกเขาก็เริ่มเรียกความชั่วว่าความดีและความดีว่าความชั่ว ทำชั่วนั้นคุ้มค่านะครับ ในเมืองไทยเราก็แหมรู้จักวลีทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปก็คล้ายๆกันแหละครับ นี่คือเรื่องที่คนในสมัยของท่านมาลาคีเขาบ่น และนั่นคือท่าทีที่ทำให้ศีลธรรมเสื่อมลง เมื่อพวกเขารู้สึกว่าคนทำชั่วทุกคนได้ดีในสายพระเนตรของพระเจ้า คือพระเจ้ามองมาคนทำชั่วได้ดีแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยให้ได้ดีไป ครับเขาก็บ่นกันอย่างนี้ ผู้เขียนพระธรรมสดุดี ได้รับคำตอบท่านสงสัยและท่านได้รับคำตอบเพราะว่าท่านไปหาพระเจ้า จนข้าพระองค์เข้าไปในสถานนมัสการของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จึงพิเคราะห์เห็นปลายทางของเขาทั้งหลาย จากพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อสิบเจ็ด คือมองดูสภาพปัจจุบัน คนชั่วได้ดีแล้วมองไปอนาคต มองไปถึงนิรันดร์ ในช่วงนี้ช่วงเวลานี้ครับ สมัยของพวกเขาเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่ในอดีตนั้นพวกเขาได้ตัดสินใจเพื่อไปนิรันดร์แล้ว ยุคของเรากับเวลาผ่านไปเหมือนติดจรวด คนชั่วสามารถสะสมเงินทอง แต่เขาเหล่านั้นก็ต้องพบกับภัยพิบัติ ถ้าไม่ตอนนี้ก็อนาคต ที่คริสเตียนเรียกว่าการพิพากษา เขาต้องมีคำตอบที่จะตอบพระเจ้า ตรงนี้ครับเราต้องใช้ชีวิตอย่างระวังนะครับ คิดถึงอนาคต เหมือนผู้เขียนพระธรรมสดุดีเข้าไปหาพระเจ้าใน พระวิหารแล้วก็ตรึกตรอง มองคนชั่วได้ดีตอนนี้ครับแล้วมองไปที่อนาคตปลายทางนั้นเป็นอย่างไร เราต้องมองที่ปลายทาง เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจหลายอย่าง การใช้ชีวิต ใน ทุกวันนี้เราก็คงจะเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวเราอาจจะสงสัยทำดีไปทำไมเนาะนะ เห็นคนทำดีลำบากลำบนบางทีเคราะห์ อย่างแสนสาหัสนะเกิดขึ้นกับคนดี ไปช่วยเขานะไปช่วยโจรหรือขโมยกับโดนโจรหรือขโมยยิงตาย ครอบครัวลำบากเดือดร้อน ก็เอ๊ะคน คน ไม่ดีกับรอด มองที่ปลายทางนะครับ คนในสมัยของท่านมาลาคีถามว่าความยุติธรรมของพระเจ้าอยู่ที่ไหน พระองค์จะให้คำตอบพวกเขานะครับในบทที่สาม คุณผู้ฟังครับจบบทที่สองบทที่สามก็เป็นบทสุดท้าย มีเรื่องเกี่ยวกับคำพยากรณ์ถึงผู้สื่อข่าวสองคน บทที่สามเริ่มต้นด้วยคำตอบของพระเจ้าสำหรับคำถามที่พวกยิวถาม ในท้ายของบทที่สองเกี่ยวกับความยุติธรรมของพระเจ้าอยู่ที่ไหน บทที่สามข้อหนึ่ง พระเจ้าให้คำตอบนะครับพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูเถิดเราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และพระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้นจะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ทูตแห่งพันธสัญญาผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้นดูเถิดท่านกำลังมาแล้ว ในข้อนี้มีทูตสองคน คนแรกเล็งถึง John ผู้ให้บัพติศมาในสมัยของพระคริสต์ และคนที่สองคือทูตแห่งพันธสัญญา คือพระคริสต์ทูตคนแรกผู้ที่มาก่อนคือผู้ที่ตระเตรียมคือท่าน John ผู้ให้บัพติศมาในพระกิตติคุณเราจะรู้นะครับถ้าศึกษา คำพยากรณ์เกี่ยวกับทูตคนแรก ถ้าถูกบอกถึงในกิตติคุณทั้งสี่เล่ม ก็หมายถึง John ผู้ให้บัพติศมา ดังนั้นจึงไม่ใช่เป็นการเดาในตอนนี้ อย่างไรก็ตามทูตแห่งพันธสัญญาไม่ได้บอกถึงเลยในพระกิตติคุณ และเหตุผลก็ชัดเจน ทูตแห่งพันธสัญญาคือพระคริสต์ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งแรกของพระองค์ นี่คือการมาของพระเจ้าที่ไม่ได้มาด้วยพระคุณ ไม่ใช่มาในฐานะพระผู้ไถ่ แต่มาในฐานะผู้พิพากษาความผิดความบาปเรียกว่าตัดสินคน ด้วยการกระทำของเขา จะดีหรือชั่วก็แล้วแต่มาตรงนี้ครับ ในฐานะพระองค์ ที่มาตั้งอาณาจักร และปราบความอธรรมซึ่งเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งครับองค์พระคริสต์ได้ตรัสกับชายคนหนึ่งว่าใครได้ตั้งเราให้เป็นตุลาการหรือเป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน จากพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อสี่ การมาครั้งแรกของพระคริสต์เมื่อ สองพัน ปีนี้มาไม่ใช่มาทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษานะครับ มาเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด พระองค์ได้ นำพระคุณของพระเจ้ามาไม่ใช่นำการปกครองมา เสด็จมาครั้งแรกในฐานะพระผู้ไถ่ นะครับไม่ใช่มาครั้งที่สองมาในฐานะผู้ ผู้ผู้นำผู้ปกครอง เราดู พระกิตติคุณตอนหนึ่งนะครับที่บอกถึงข้อนี้โดยอ้างถึง John ผู้ให้บัพติศมา ข้อแรกอยู่ในพระธรรม Matthew บทที่สิบเอ็ดข้อเก้าข้อสิบ บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายออกไปดูอะไร ดูผู้เผยพระวจนะหรือ แน่ทีเดียวและเราบอกท่านว่าท่านนั้นเป็นผู้ประเสริฐยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะเสียอีก คือยอห์นนี้แหละที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่าเราใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่านผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ข้างหน้าท่าน นั่นคือ พระธรรม Matthew นะครับ พระธรรมมาระโกก็บอกว่าในพระธรรมอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะมีเขียนไว้ว่าทูตเราใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ นี่พระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อสอง พระธรรมลูกาก็บอกคือยอห์นนี้แหละที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่าเราใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ข้างหน้าท่านพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเจ็ด และเล่มสุดท้ายของกิตติคุณนะครับคือพระธรรม John บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามก็บอกว่า ท่านตอบว่าเราเป็นเสียงของผู้ที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดารว่า จงกระทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ คือข้อที่อ้างโดยตรงจากอิสยาห์ แต่เราสามารถเห็นด้วยว่าท่านมาลาคีก็บอกถึงเรื่องเดียวกันนี้นะครับเล็งถึง John ผู้ให้ บัพติศมา นั่นคือ ทูตคนแรกนะครับ ดังนั้นนี่เป็นคำตอบของพระเจ้าต่อคนอิสราเอล พระเจ้าทรง พระคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดก่อน เพราะว่าพระองค์ทรงพระคุณและต้องการจะช่วยให้รอดแต่ไม่ได้สิ้นสุดตรงนี้ พระองค์จะมาอีกครั้งนะครับในฐานะทูตแห่งพันธสัญญา นั่นคือมาทำความยุติธรรมและตัดสิน กรรมใดๆที่มนุษย์ได้ทำขึ้น ตรงนี้ทำให้เรามั่นใจนะครับ พระเจ้าไม่ได้ประสงค์ที่จะพิพากษาความบาปมาและว่าพระองค์ ปล่อยให้คนรอดคนไม่ดีรอดไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มาตัดสิน คนทำบาปแล้วก็ปล่อยให้รอดไป พระองค์ยุติธรรมนะครับ พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างชัดเจน เราตั้งพระทัยที่จะพิพากษามนุษยชาติ ในพระธรรมวิวรณ์นะครับ เราจะเห็นพระที่นั่งใหญ่สีขาว ซึ่งพระเมสสิยาประทับอยู่ และเหล่าคนที่จะพินาศไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนสูงหรือต่ำยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อย ก็จะไปยืนต่อหน้าพระที่นั่งนั้น ตรงนี้ครับไม่สำคัญว่ามนุษย์คนนั้นเป็นใคร ไม่สามารถรอดพ้นในสิ่งที่เขาทำ เมื่อบอกว่าทูตแห่งพันธสัญญา อีกประการหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ พันธสัญญาแปลว่าอะไร หลายคนคิดว่านี่คือพันธสัญญาใหม่ ที่จริงไม่ได้บอกถึงการมาครั้งแรกของพระคริสต์นะครับ แต่พันธสัญญาในที่นี้ พระองค์คือพระเจ้าเนี่ยทำกับคนอิสราเอล พันธสัญญานี้ปรากฏหลายที่ในพระคัมภีร์ ยกตัวอย่างนะครับ พระธรรมเลวีนิติบทที่ ยี่สิบหกข้อเก้าถึงสิบสาม บอกว่า และเราจะคิดถึงเจ้าจะกระทำให้เจ้ามีพงศ์พันธุ์มากยิ่งขึ้น และดำรงพันธสัญญาที่มีไว้กับเจ้า เจ้าจะได้รับประทานของที่สะสมไว้นานและเจ้าจะต้องเอาของเก่าออกไปเพื่อเอาที่มาเก็บของใหม่และเราจะอยู่ในหมู่พวกเจ้าและวิญญาณจิตของเราจะไม่เกลียดเจ้าเราจะดำเนินในหมู่พวกเจ้าและเจ้าเป็นและจะเป็นพระเจ้าของเจ้า และเจ้าจะเป็นประชากรของเรา เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อเจ้าจะมิได้เป็นทาสของเขา เราได้หักคานแอกของเจ้าออกเสียเพื่อให้เจ้าเดินตัวตรงได้ นี่คือพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทำกับคนอิสราเอล เราจะพบว่าพระเจ้ายึดมั่นในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเพราะว่าหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติยืนยันบัญญัติของโมเสสและประสบการณ์ของพวกเขานะกับบัญญัตินี้เป็นเวลาสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดาร พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกว่าจงระวังตัว ให้ เกรงว่าท่านทั้งหลายจะลืมพันธสัญญาของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายซึ่งพระองค์ทรงกระทำไว้แก่ท่านและสร้างรูปเคารพเป็นสันฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงห้ามไว้นั้น แน่นอนครับ พวกอิสราเอลได้ทำสิ่งที่พระเจ้าห้าม คือหันไปพึ่งรูปเคารพ ดังนั้นท่านมาลาคีบอกให้รู้นะครับทูตแห่งพันธสัญญาจะมาในวันหนึ่งเพื่อทำตามพันธสัญญานี้ พระเจ้าจะประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขาและนี่คือเหตุผลที่เรายังพบการชำระและการทำให้บริสุทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในข้อต้นๆของพระธรรมมาลาคีนี้นะครับและบทที่สามนี้ พระเจ้าจะเสด็จมาท่ามกลาง นะพวกเขาเว้นแต่ว่าพวกเขาจะเชื่อพระองค์เว้นแต่พระองค์ได้ชำระพวกเขาและทำให้เขาบริสุทธิ์แล้ว นี่ก็ใช้ได้กับคริสเตียนในตอนนี้ด้วย พระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้น ในข้อนี้ นี่เป็นพระคริสต์นะ ที่จะมาในสภาพของมนุษย์จะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมาในพระวิหารในเวลาไม่นาน แต่เมื่อพระองค์ มานั้นจะเป็นอย่างกระทันหันนะ ครั้งหนึ่งครับมีคนบอกว่านะพระคริสต์จะมา รับคริสตจักรออกไปจากโลกและมันเกิดขึ้นและพระองค์รับคริสตจักร เขาบอกว่าเห็นด้วยจะต้อนรับพระคริสต์ ดอกเตอร์แมกกี้ก็ตอบคำถามนี้อาจจะสายเกินไปครับ คือพระองค์จะมาอย่างกระทันหัน ข้อสอง แต่ใครจะทนอยู่ได้ในวันที่ท่านมาและใครจะยืนมั่นอยู่ได้เมื่อท่านปรากฏตัว เพราะว่าท่านเป็นประดุจไฟถลุงแร่และประดุจสบู่ของช่างซักฟอก เรารู้ว่า ท่านผู้พยากรณ์มาลาคีพยากรณ์ถึงการเสด็จมาอีกครั้งของพระคริสต์นะครับคือมาครั้งแรกเมื่อ สองพัน ปี อีกครั้งมาครั้งที่สองเนี่ยมาในฐานะผู้นำปราบอธรรม นี่กำลังบอกถึงการพิพากษาในตอนนี้ในข้อสองนี้นะครับ แต่ใครจะทนอยู่ได้ในวันที่ท่านมา และใครจะยึด ยืนมั่นอยู่ได้เมื่อท่านปรากฏตัวเพราะท่านเป็นประดุจไฟถลุงแร่ ในขั้นตอนของการใช้ไฟถลุงแร่นะครับแร่นั้นจะวางไว้ในไฟที่ร้อนนะจนมันแดง แล้วก็ละลายขี้แร่ก็จะออกมาแล้วแร่นั้นก็จะบริสุทธิ์ และประดุจสบู่ของช่างซักฟอก ครับชี้ให้เห็นนะ มาท่านที่มานั้นต้องการชำระแร่ให้บริสุทธิ์ ด้วยไฟ และก็ทำให้สะอาด การชำระและการซักฟอกหนังนี่นะครับ จะไม่มีสิ่งมลทินใดเมื่อพระองค์ก่อตั้งอาณาจักร เมื่อมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง ข้อสามท่านจะนั่งลงอย่างช่างหลอมและช่างถลุงเงินและท่านจะชำระบุตรหลานของเลวีให้บริสุทธิ์และถลุงเขาอย่างถลุงทองคำและถลุงเงินจนกว่าเขาจะนำเครื่องบูชาอันถูกต้องถวายแด่พระเจ้า ท่านจะนั่งลงอย่างช่างหลอมและช่างถลุงเงิน และท่านจะชำระบุตรหลานของเลวีให้บริสุทธิ์ พระเมสสิยาจะชำระคนเหล่านั้น ซึ่งเข้ามาในยุคพันปี และถลุงเขาอย่างถลุงทองคำและถลุงเงิน มีสองขั้นตอน คือการซักฟอกและการชำระ การซักฟอกคือขั้นของการใช้สบู่และใช้ไฟเพื่อทดสอบ นี่คืออีกวิธีหนึ่งซึ่งพระเจ้าชำระเราและทดสอบเราครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
รักของพระองค์กว้างใหญ่พอ พอที่จะล้อมกอดตัวเรา รักของพระองค์มั่นคงพอ พอที่จะโอบอุ้มตัวเราไว้กับพระองค์ โอ้ความรักของพระองค์อบอุ่นใจไม่เสื่อมคลายชีวิตเรามีรักพระองค์ทำให้ใจเราเติมเต็ม ดังน้ำพุที่พุ่งล้นนำรักไหลออกไป เราดื่มรักของพระองค์และไม่เคยกระหายอีกเปลี่ยนชีวิตให้มีพระพรแต่ต้องหัวใจคนมากมาย รักของพระองค์กว้างใหญ่พอ พอที่จะล้อมกอดตัวเรา รักของพระองค์มั่นคงพอ พอที่จะโอบอุ้มตัวเราไว้กับพระองค์ โอ้ความรักของพระองค์อบอุ่นใจไม่เสื่อมคลาย วิตเรามีรักพระองค์ทำให้ใจเราเติมเต็ม ดังน้ำพุที่พุ่งล้นนำรักไหลออกไป เราดื่มรักของพระองค์และไม่เคยกระหายอีกเปลี่ยนชีวิตให้มีพระพรแต่ต้องหัวใจคนมากมาย โอ้ความรักของพระองค์อบอุ่นใจ ไม่เสื่อมคลายชีวิตเรามีรักพระองค์ ทำให้ใจเราเติมเต็ม ดังน้ำพุที่พุ่งล้นนำรักไหลออกไป เราดื่มรักของพระองค์และไม่เคยกระหายอีกเปลี่ยนชีวิตให้มีพระพรแต่ต้องหัวใจคนมากมาย ชีวิตเรามีรักพระองค์ทำให้ใจเราเติมเต็ม ดังน้ำพุที่พุ่งล้นนำรักไหลออกไป เราดื่มรักของพระองค์และไม่เคยกระหายอีกเปลี่ยนชีวิตให้มีพระพรแต่ต้องหัวใจคนมากมาย ใจคนมากมาย